โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server NewZ นะครับทุกคนกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับเซิร์ฟแท้ใน Steam นะครับเซิร์ฟนี้ก็ยังเห็นนะทุกคนวันนี้ก็มาในโหมด Battle Royale นะครับ โดดร่มลง rank กันเหมือนเช่นเคย หลังจากที่แล้วเนี่ยเราพยายามจะแบบว่าเพื่อเป็น rank แบบว่าได้แชมป์อะแต่คือมันก็ได้แชมป์ไม่จริงอะทุกคนแต่เป็นแชมป์ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ลูกชิ้นแทนก็บอกเลยว่าคลิปที่แล้วนี่คือโดนโถมอย่างหนักหนาและสาหัสนะครับ เกิดแบบว่าโอ้โหซวยอะนะครับยังดวงดีที่ว่าเจอ snipe แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับตายกันเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้เป็นไรมี snipe มักตายตลอดไม่ค่อยได้แชมป์เลยนะครับทุกคนไม่รู้เป็นไรจริงๆนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนลง rank นะฮะทุกคนโซโล่เหมือนเดิมนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะฮะ เดี๋ยวไปก็ฝากติดตามด้วยโอ้โหแต่เปิดมาวันนี้คือ สวยอยู่เด้อเพราะว่าเอาเอาได้อย่างทุกคนอู้อย่างก็ซิกนะครับได้ signature นะฮะ ไม่ signature ซิกซาอูนะฮะทุกคนมาดูว่าเราจะ เจออะไรคือแบบเกิดเมืองใหญ่เงี้ยโอกาสรอดผมน้อยมากนะจากประวัติของผมอะแบบว่าสถิติที่เก็บมาถ้าจำได้นะจำความได้คือ เกิดแถวเนี้ยโซโล่ได้แชมป์โคตรยากเลยนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ธรรมดาต้องแบบยากยากอะแบบเสียงเสียงแบบสูงแบบเพดานอะนะครับ ยากจริงนะครับแต่ก็มาดูว่าจะเป็นยังไงวันนี้คือก็จะใช้หลักสูตรเดิมที่พี่ต้องการเล่นคือหลักสูตรนอนนอนเนียนนอนเนียน gaming นะฮะเมื่อกี้เราจะนอนเนียนแต่เราไม่ เราไม่ได้นอนนะเพราะว่า คนมันรู้ตำแหน่งเราทุกคน คือเราก็ไปขอบวงสุดๆแล้วแหละแต่คือมันไม่ไหวจริงอะนะฮะ โหสำทำเล ลงไป ตอนแรกว่าจะเข้า market ทุกคนแต่ผมว่า ตึกดีกว่า market นี่คือถ้าแม่งเข้ามาแม่งเห็นเลยอะมันมันหลบยากอะแต่ถ้าตึกอะ มีให้หลบหลายชั้นแล้วก็ ยังพอที่จะเนียนได้อยู่นะครับ ลุ้นกันตอนนี้ อุตส่าห์ได้ปืนดีละ ขอยาขอเกาะขอหมวกหน่อยเฮ้ยกระเป๋า เดี๋ยวจะเป็นกระเป๋าที่แทนนะแอนตี้บอดี้ กล้อง สวยล้น เป็นเปล่าเพราะกระเป๋าเมื่อกี้มันมันใหญ่เกินนะมันมันเกินเบอร์ไปนะครับเกินเกินเบอร์แบบเออ ไม่รู้เรื่องนะครับ drop มาซะ ใหญ่งั้นใครจะใส่วะใช่ไหม ของก็ไม่น่าเก็บจะใช้หมดหรอกทั้งหมดนั้นอ่ะคือน่าจะตายก่อนได้ใช้หมดนะครับคิดว่า เราหมดเราวิ่งกันหมดนะครับเพราะว่า เผื่อเราได้เล่นนอกวงเพราะว่าวันนี้ผมก็จะทำทุกวิถีทางให้แชมป์ก็จะเป็นหลักสูตรเดิมเลยหลักสูตรคือนอนเนียน gaming นะฮะที่เวลาเราก็จะนอนเนียนแต่มันไม่ได้เนียนไงทุกคนนะครับถ้าใครยังไม่ดูก็ลองไปหาดูก็ได้นะครับ โอ้โหจีสามหกสี่เยอะจัดอะที่มันยั่วจัดสามหกสี่คือแบบ มันยั่วจัดอะกระเป๋าที่สวยขอเขาใส่วะว่าจะไม่ใส่เป๋าใหญ่ละ <laughs> เฮียว่าจะไม่ใส่เพราะพูดเมื่อกี้ว่าเออใครจะใช้บทว่ามาซะใหญ่เลย แต่กระเป๋านี้มันสวยขอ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 ใส่หน่อยนะครับ โซนผมนี่มีคนแน่นอนแต่แต่อาจจะไม่ใกล้ผมนะอาจจะไกลผมหน่อย ตอนนี้อยากได้มีดว่ะเพราะว่าการที่เรานี้ยิงได้ก็ต้องจะต้องมีผีเข้ามาแจมร่วมแจมร่วมเออร่วมวงกับเราอะ โอเคกล้องนี้จะ work กว่าครับเล็กดีชอบแบบเล็กเล็กสั้นขยันซอยครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มหาที่นอนแล้วนะครับ ที่ที่ไม่ใช่ที่ตายอ่ะเออนอนซุ่มอ่ะอุ้ยหวยไปดับสองอันนี้ เมื่อใครพิมพ์หกหกเก้าเก้าสามสาม พิมพ์ทำไมวะนะบนหลังคาผมว่าบนหลังคาเว้ย เผื่ออาจจะมีคนเห็นผมก็ได้ครับจ้องผมอยู่แต่แบบว่า ผมจะ ทำตัวเนียนๆเนียนๆที่เดิมป่าวะโอเคทุกคน ผมจะนอนตรงนี้นะฮะ เริ่มเลยทุกคนวันนี้ผมจะเอาแชมป์มาฝากเพราะว่าผมห่างแชมป์นานละรู้สึกว่าแชมป์สุดท้ายนี่คือก็จะเป็นต้นปีได้แชมป์แล้วก็ถัดจากต้นปีมันจะประมาณเดือนกุมภาป่ะกุมภาใกล้วันเกิดผมว่าจำไม่ผิดนะวันกุมภาหรือมีนาเอ้ยกุมภากุมภาใช่ไหมมั้งเออช่วงกุมภาแล้วที่ได้แชมป์อีกรอบนึง หลังจากนั้นก็หายมายาวเลยจนถึงทุกวันนี้คือเรามาเดือนหกละ ก็ยังไม่ได้แชมป์นะครับ เพราะแล้ววันนี้แหละผมจะกลับมาเป็นแชมป์ให้ได้นะครับโหฉันคือสุนัขฉันคือหมาอันนี้เวลเท่าไหร่คนนี้ เวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะโอ้โหเยอะจัดดูกูนี่ยี่ห้าแท้ไม่มีหลอกคนอื่นยังแบบมีเวลหลอกอะไรไหมร้อยสี่เห็นไหม ไอ้เหี้ยกูนี่ยี่ห้าแท้เลยไม่มีหลอกเลยเวลแท้ๆอ่ะ <laughs> เวลกูไม่โคตรเหี้ยเลยสัตว์ น้อยจัดโอ้แต่ก็มีคนน้อยกว่าผมไปผู้ผู้เล่นผู้เล่นใหม่นี่ก็น่ากลัวนะว่ามันจะโปรหรือเปล่า <laughs> แต่มันอาจจะแบบเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันว่า จะเป็นยังไงโอ้แล้ว quest เหี้ยได้คว้าผียี่สิบตัวมีดกูมีดอะไรเนี่ย มันคือมีดอะไรวะมีดนี้ มีดขั้นสองก็ machete ป่ะใช่ไหม ถ้ามีขั้นสองก็มีแค่ machete แล้วป่ะ แต่มันก็เหี้ยเกินยี่สิบตัว ถ้าไม่ยิงจะอยู่จะอยู่ได้เหรอ เผื่อๆจะต่อยให้ครบยี่สิบตัวอย่างที่บอกว่าระหว่างนั้นน่ะน่าจะเจอปืน drop ก่อนแล้วนะครับก็คือเออไม่ต้องไม่ต้องห่วงคือได้แน่นอนอ่ะนะครับลองว่าได้มีดอยู่แล้วอะถ้ายี่สิบตัวขนาดเนี้ย <laughs> ยากเกินนะครับ วิ silencer ใส่ดีครับรออะไรไปเสี่ยงนะฮะ หลายๆคนเชื่อว่าใส่แล้วจะยิงนิ่งขึ้นนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แหมเปิดกดตัว V กูจะเอ้ยเปิดกดตัวไอ้นี่เปิดกดตัว V วิ่งเพราะว่าเล่นเซิร์ฟเถื่อนมามี def ไงมันจะ warp ได้ <laughs> ขาด warp แต่อันนี้เราไม่มี def ดีกว่าลืมลืมโทษทีลืมตัวเขียนคนบ่อยไปหน่อย แล้วคือผมเนียนขนาดเนี้ยถ้าผมถ้ามันรู้ว่าผมคือมันโปรละเอาจริง คือตอนนี้เราขานเล่นเพราะว่าเราอยู่ในวงเราชิลไงทุกคน วันนี้คือจะเอาแชมป์อย่างที่บอกคือต้องการแชมป์จริงๆอ่ะเพราะว่ามันแบบเออมันห่างเหินมาเนินนานแล้วทุกคน <laughs> ห่างเหินมาเนินนานคือเลยว่าห่างเหินมานานนมแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าขาดก็คงจะเป็นยานะเพราะว่ายาเรามีแบบ ได้สักหนึ่งไฟสองไฟแต่ก็ ยาใหญ่แบบ ปั๊มสู้ปั๊มสนมีแค่อันเดียวอะที่เหลือเป็นแบบ เล็กเล็กกลางๆไม่ถึงกลางอะแต่ถ้าไม่ถึงกลางก็ถือว่ากลางนะถ้าเป็นหมดนี้ถือว่ากลางนะ แอนติบอดีกันนะถือว่ายากลาง อันนี้ถือว่าใหญ่แต่ใหญ่สุดจะเป็น ดี เอ็กซ์ กับ Medkit นะครับซึ่ง Medkit นี่ฝันไปเลยส่วนใหญ่ airdrop นะฮะแต่ ดี เอ็กซ์ นี่ยังพอหาได้อยู่ ผมว่าผมจะลองยืนส่องแบบว่าซ้อมบึงอยู่ทุกคนว่าจะมี มีคนหรือเปล่าโอ้โหเลเซอร์พร้อมเลยเนี่ยเนี่ยคือใส่ให้ครบเลยครับวันนี้นะของแต่ง ขาดอะไรนี้ผมขาดแต่งกิฟแท่งเออเดี๋ยวแค่กิฟแท่งอ่ะ ผมเดินรอบผีได้ไหม ผมสามารถใส่ไปเสียงยิงผีได้ไหมเออ เออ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 น่าสนใจว่ะ ยี่สิบตัวทุกคนผมว่าทำได้ไว้กระสุนเรามีเยอะอยู่นะครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตฮิวผี โอ้เน้นคลิปนะเน้นคลิป ถ้ามาอยู่ใกล้จริงก็ไม่ได้ยินเสียงผมอะบอกแค่นั้นแหละ ที่ผมโฟกัสเพราะผมผมลิงนานๆเพราะว่าผมไม่อยากให้มันพลาดนะเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวกระสุนมันจะน้อยไง เห็นแล้วใช่ไหมแกมีคนเห็นเห็นแล้วใช่ไหม มาครับตัวเองรู้นะครับ อย่างที่ผมก็ได้เปรียบแบบว่าตรงนี้ไอ้เหี้ยมา ผมจะซิกเคาะแล้วเพราะถ้าซิกหมดแล้วก็ยังมีปืนเป็น จี สาม หก สี่ นะฮะเคาะสบายอยู่ วงดีบีปะเนี่ยเอ้ยยังอยู่ในวงอยู่ว่ะยาวยาวยาวไปยาวไป ยิงผีไปหกตัวเองเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย แม่งเนียนเลยว่ะหายไปเลยผมว่ามีสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลได้นะเพราะโรงพยาบาลโรงพยาบาลเซิร์ฟเสียไม่เหมือนเซิร์ฟที่เราเล่นกันนะเพราะว่ามันจะเข้าได้สองทางนะครับทุกคน ตอนนี้มาจะเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ได้หรือไม่ก็อ้อมหลัง market นะสองทางที่มันไปได้ โรงพยาบาลไม่ก็หลัง market นะครับ ซึ่งวงบีบอะเอาตรงเลยคือว่า มันต้องมันต้องผมต้องเห็นมันอะจะไม่พูดว่ามันต้องมันไม่รอดรอดยากไม่พูดดีกว่าเพราะว่าผมอาจจะเคาะโง่ไงยิงยิงมาโดนอะ มีคนอยู่บนตึก คิดถูกที่ที่เอา siren มานะฮะ silencer ปิดเสียง ท่านผู้ชมมาเดาดีกว่าว่ามันเข้าโรงพยาบาลหรือไปที่ market ผมขอเดาว่ามันเข้าโรงพยาบาลเว้ย เดานะเดา เพราะมันห้าสิบห้าสิบอะมันต้องเลือกสองทางอ้าวเหี้ยไปเข้าโรงพยาบาลจริงด้วย มันเข้าโรงพยาบาลร้อยแล้วทั้งนั้นไม่ห้าสิบละ เนี่ยผมเคาะไม่โดนจริงคือ เฮ้ยมันต้องตายแล้วเมื่อกี้หัวสองสามเม็ดเหรอวะใช่ปะหัวสามไม่ตายปั๊มยาทันถึงใช่ไม่ใหญ่วะแต่คือมันเจ็บแล้วทุกคนยาก็น่าจะน้อยแล้วทุกคนนะครับ กูเปลี่ยนไหมผมว่า safe safe ดีกว่า ที่สามหกสี่ดีกว่าเพราะว่าเราเอาซิกไว้ยิงใกล้ดีกว่านะครับ เพราะกระสุนในตัวคนส่วนใหญ่จะเป็นซิกผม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 รอดยาวไงเก็บไปตัวคนน่าจะเจอกระสุนซิกส่วนใหญ่ก็คือสตาร์แน็กกระสุนซีแม็กนะครับ มันยังไม่รู้ผมอยู่นี่ไปเสียงคือมันเนียนจัดนะดูดิมันยังหันหลังหาอยู่เลยว่าเอ้ยอยู่ไหนวะ อะไรมันโผล่นั่นละ ให้แม่งรู้เลย ไม่รอแล้วเฮียมันมันรอบยากอยู่กูยิงไม่โดนเนี่ยมันยิงยากด้วยคือเข้าใจว่าเออมันมันยิงผมกากก็จริงแต่แบบว่า ถึงว่ามันจะแบบมันจะยิงยากกว่าเซิร์ฟทั่วไปนะทุกคน ตายวงทรมานเฮ้ยผมเผลอปั๊มใหญ่ๆไปว่ะไม่คุ้มเลย สัตว์เอ้ย น่าสงสารนะเว้ย ต้องมาต้องมาตายกับอะไรเงี้ย กับไอ้คนโง่ๆของกูเนี่ย ผมเล่นกากก็จริงแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ทำไมผมยิงแบบเออมันไม่โตแล้วทีก็ต้องลองมาเล่นเองนะครับมันมันเขาปรับให้มันแบบว่าเรียวอ่ะมันมันยากกว่าเซิร์ฟที่เราเล่นทั่วไปอ่ะนะครับทุกคน ก็เก็บปืนเพิ่มแล้วมัน เหี้ยเก็บปืนเพิ่มดีกว่าเหี้ยกระสุนไม่พอว่ะเหี้ยเอาไปมาของไม่พอของขาดนะครับ เฮ้ยผมว่า ปืนนี้เคาะดีรออะไรทั้งนั้นนะเออสไนเขาไม่เห็นกูหรอกนะสไน เป็นเรื่องนะวงบีบทุกคนเป็นเรื่องแล้วไง ขออนุญาตทำถือซิกเลยทุกคนผมว่าใกล้ถึงความ ชิบหายละ ไม่รู้เราคนอยู่ไหนแต่ก็ บนสะพานมีแน่นะครับ เฮ้ยมันอยู่บนหัวกูเลย <laughs> เหลือสิบคนไม่รู้ที่เท่าไหร่ตอนนี้แต่คือ ทางลัดทางเดียวคือต้องเข้าตึกนะครับ ซึ่ง แม่งสังเกตอยู่แล้วล่ะ มีเสียงด้วยเสียงใกล้มาก โอ้โหเชี่ยคือปืนมันติดเอ้ยไม่น่าเลยมุมมองนี้เลยกูเจอขวดที่คือพูดตรงเลยว่าไม่ใช่ตายเพราะว่ามันยิงไฮกาวเพราะเมื่อกี้ผมปั๊มยาสวนแล้วนะครับคือตายเพราะมุมตัวเองแท้ๆนะครับคือแบบ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยเอาใหม่ทุกคนก็คือ ตายเพราะตัวเองเลยนะครับไม่มีเพราะใครเลยไม่โทษใครเลยเพราะว่า มันแบบ ผมแบบเออเข้าใจปะคือเล่นเซิร์ฟเซียนบ่อยเข้าใจแหละแต่คือแบบรู้ทั้งรู้ว่าเป็น NewZ แบบมุมมุมมุมเซียนเล่นไม่ได้นะครับคือเห็นไหมเมื่อกี้ ผมพยายามยิงมุมเซียนก็คือแบบว่าแต่ยิงแบบแบบยิงแบบยิงปืนมันติดนะครับมันยิงไม่ออกที่แบบว่าเมื่อกี้มันไม่ยิงมันยิงไม่ได้นะครับมันติดคือต้องเล่นมุมมองเนี้ยคือต้องเล่นมุมมองมืออ่ะต้องเล่น first person อ่ะ third person ยิงมาได้เฮ้ยตายเลยกูเย้ แม่งเอ้ยเสียดายอ่ะถ้า top สามก็ยังดีแต่เมื่อกี้ถือว่า ได้ประสบถ้าเป็นแบบว่าเก็บ rank ถือว่าประสบความสำเร็จมันก็ สำเร็จนะเพราะว่ามัน มันเอาอันดับดีๆก็คือ rank บวกแล้ว แต่คือแบบว่ายังไงเขาเรียกว่ายังไงแบบ เราต้องการที่แบบว่า quest เราคือแชมป์ไง เย้ ฆ่าผีมาถึงยี่สิบตัวเลยแม่งมันเก็บไปก่อนแล้วนะครับ เซ็งว่ะเซ็งเซ็งไอ้ แม่งเอ้ย นิดเดียวเองอ่ะทุกคน มากับควายสามโตอะชื่อ <laughs> ชื่อบางด่าคุณตี้ ดูชื่อแต่ละคนขอเลีย <laughs> เฮียชื่อยังปั่น แล้วกูยิงแบบไฟลุกอะหมดซ้อมผมยิงไฟลุกอะหมดจริงกูได้ฆ่าใครหรือเปล่า อ่ะตาย เฮ้ยโอ้โหไอ้หำ <laughs> แม่งแม่งเอาปืนยิงก็จบแล้วมาโดนมีดเลยผมแม่งยืนเลงเลยอ่ะโอ้โหตายแต่เรายิงเก่งมากเลยแปดคิวนะครับเป็นไงเก่งหมดซ้อมมาทุกคนจะเริ่มจริงแล้วนะครับ เก่งจริงหมดซ้อมเนี่ยกูเนี่ย ถามว่าได้สไนหมดจริงก็ไม่เล่นอยู่ดีอ่ะไม่กล้ายิงยิงก็โดนหลอยฮะโดนเปิดโดนหลายจุดนะฮะมาโซโล่กันงี้แหละสายโซโล่ให้กันเหนื่อยนิดนึงเอาละทรงดีเจอซิกนะครับ ทรงดี มีจะกินนะฮะ ถ้าเจอซิกนี่คือทรงดีแล้วถือว่า ทรงมีจะกินละมีอันจะแดกแล้วนะคือ เมียจะแดกไม่ว่า เมียจะรอดไหม เฮ้ยห้าตัวเรามีง่ายเควสง่ายห้าตัว หมวกใหญ่แจ๋ว ของดี ผมนอนนี่ยาวๆนะนอนตึกนี้ยาวๆนะทุกคนตัดแต่ที่มันยังนอนได้นะ ยอมมาของน้อยดีกว่าเพราะว่า คิดถูกยิงที่กูยิงแม่งไอ้เหี้ย มุมเมื่อกี้ใช่ไหมจะเล่นมุมเซียนอีกแล้วผมติดที่ใส่อะทุกคน เฮ้ย ผมไม่ต้องรีบทุกคนเพราะว่าผมไม่รู้ว่า มันมีเพื่อนหรือเปล่าไงผมเลยจะนอนรอยิงมันนะครับ อันนี้คือตั้งใจเปิดเลยเพราะว่า ยามันเยอะเหรอวะมึงกล้ายืนอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ยามันเยอะเหรอวะทุกคน โอเคขอโทษผมปิดไปแล้วพี่ เฮ้ย คิดกูเห็นตำแหน่งมาแล้วตอนแรกไม่เห็นตำแหน่งมาแม่ง สองตัว ไอ้เหี้ยทำเลโคตรคุยเลยเอ้ย ไม่ได้ไปเปิดไปก่อนเลยทุกคนโอ้โหขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งแถมได้ปะเวลานี้คนเราเยอะด้วยนะครับไอสัตว์เอ้ย มันมันผมว่าแม่งควรหยุดตั้งแต่คิวแรกแล้วผมควรนอนเว้ยแต่ผมไม่ห้าวแต่ดีวันนี้เวลาเยอะคนเล่นเยอะนะครับวันนี้เฮ้ยมันสุขขันษา เฮ้ย หลายตีจัดถ้ามันมีไอ้คนนี้คนเดียวผมไหวนะเว้ยไอ้ข้างบนแม่งเคาะผมแล้วยาก็หมดแล้วด้วยไอ้สัตว์ แล้วเมื่อกี้พยายามหามุมหลบแล้วจริงๆคือ สะพานก็มีมันหลบไม่ได้ต้อง มุมนั้นก็เฮียตีนแตกเลยสัตว์ แล้วมากันสองคนเมื่อกี้ชาร์จตึกผมสองคนแล้วตีบนสะพานในตัวตัวทำให้ผมตายเลย เมื่อกี้ยังมีสิทธิ์รอดอยู่ถ้าบนสะพานไม่มีแม่งเฮ้ยเสียงสั่นเลยกู โอ้ยเซ็งว่ะ เซ็ง โอ้ทุกคน เสียดายว่ะอุตส่าห์แบบ เจอซิกสองรอบติดแล้วรอบนี้รอบสามมาเจอซิกไหมมาลุ้นกันนะครับชอบเลยซิกเนี่ยชอบชอบมาก มาเก่งหมดวอร์มต่อนะแล้วมาเก่ง เก่งต่อที่บทวอร์มนะฮะ นี่อันนี้งงเขายิงยังไงวะ <laughs> โดนยิงขา งงเลยมุมนี้ด้วย ไอ้ฉันสุนัขไอ้ที่มันยิงผมรอบแรกดีกว่ามันตายหรือมันจะได้แชมป์วะ คิดว่าน่าจะตายเพราะเมื่อกี้เหมือนมันเห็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 นอยู่คนเดียวนะ กระโดดยิงไม่ตรงเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยกระโดดยิงอย่างยากเลย แม่งยิงสามเม็ดจะตรงเม็ดหนึ่ง ทุกคนเรามาเก่งหมดรวมกันต่อนะฮะ นี่เดี๋ยววัดคมเข้าไปเรียบร้อย ยูโรนินจาเนี่ยฝรั่งมันพิมพ์ว่ายูโรนินจา มันขึ้นไปไงวะดูยูโรนินจาน่ะ เฮ้ย ยังตายไปก่อนดีกว่าถึงว่ายังไม่โดน แล้วอายุมันเก่งหมดซ้อมแล้วไงนะครับเก่งจริง ซึ่งก็ไม่ได้ว่ายิงเยอะแล้วไม่ได้เก่งนะลอยหลังเขาเอาเยอะ <laughs> แปดคิวเท่าเดิมเลย มาตอนนี้เราคนนะครับทุกคนตาท้ายแล้วยิงละเพราะว่าผมเมื่อกี้ตายเร็วไงเอาแถมนิดนึง ตายเร็วเกินเมื่อกี้แบบโอ้โหทำเล ได้คิวติดไม้ติดมือก็จริงนะถ้าถ้านับแรงไม่ได้แรงนะเมื่อกี้ มันดีกว่า ยิงไม่โดนโดดมันมันต่ำอ่ะทุกคนต้องต้องต้องโดดยิงอ่ะ อืมหลายลายสัตว์ อ๋อมามาไอ้เหี้ยมันแค้นว่ะไอ้เหี้ยมันอยากโดนหมัดต่อเอ้ยโดนตะบองต่อเฮ้ยมันจำผมได้เหรอวะ ตั้งแต่ตายที่แล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่ตายที่แล้วนี่ เฮ้ยไม่ใช่คนละคนกันด้วยเอ้า โอเคมาทุกคนเราบอกมาเกินพอละตาท้ายตาท้ายโอ้โห โอ้โห สามพี่น้องยอดนักสู้ แล้วกูจะเหลืออะไร ไม่เหลืออะไรเลย ดีมันมีกระสุนไม่มีปืนนะครับ ที่เมืองเล็กๆนี้มันเดือดจังวะ เกิดเดือดมากนะครับทุกคนตาท้ายผมว่าน่าจะจบเร็วอ่ะผมอะ ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ เพราะไอ้ที่ที่รอดเนี่ยน่าจะรอดเยอะนอกจากผมจะเข้าไปแจมถูกจังหวะพอดีอะ เป็นศพละ ตาย เก็บมาหลายศพแล้วกู นี่ปะ เรียกเพื่อนมาลุมกูไปไหนไอ้เหี้ย ไปจบ ไอ้เหี้ยเกมนี้บางทีมันก็เหี้ยเนาะไอ้สัตว์ ไม่ได้ยินเสียงคนวิ่งเหี้ยอะไรอยู่บนแค่แค่อยู่บนไอเทมเมื่อกี้อาอยู่บนเต็นท์ไม่ได้ยินเสียงตีนเลยไม่น่าย่องเลยทุกคนนะครับไม่น่าจะวิ่งกระโดดกระโดดมากระโดดสูงมานะครับโอ้โหไม่มีเสียงหลุดมาสักแอะนะครับกูก็นึกว่าแม่งจ้องกูอยู่แม่งปีนขึ้นมาละโอ้โหหวยก็โอเคสำหรับวันนี้คงขอจากวันนี้แม่งมีแต่คิวไม่มีเหี้ยเลยเว้ยตาแรกนะครับตาแรกไม่ได้คิวได้อันดับตาอื่นนี่โอ้โหมาไม่แดกทุกคนไปละขอบคุณครับ